ได้ข่าวว่าเกมนี้มี Easter egg ด้วยงั้นเหรอ นะครับนะโดยการระเบิดดวงอาทิตย์นั่นเหรอแล้วงั้นผมจะหาดวงอาทิตย์ได้ยังไงล่ะเนี่ย นะครับไหนดวงอาทิตย์วะ นะครับ เอ้านั่นไงดวงอาทิตย์โอ้โหมีดวงอาทิตย์ด้วยเฮ้ย นะครับโอ้โหฝั่งนี้ก็คืออ๋อจะทำให้โลกสว่างนะครับเพราะว่าดวงอาทิตย์ผ่านตรงนี้นะฮะ เขาบอกว่าถ้าเรา ยิงอาวุธใส่เหรอ ยิงอาวุธใส่ยิงอุกกาบาตได้ไหมไหนลองยิงอุกกาบาตดิ ตึบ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 ได้ปะ ได้ไหม ไม่ได้วะทำอะไรได้บ้างนะครับเอาดาวไปชนได้ไหม ได้ปะไม่มีว่ะนะครับเอาแล้วมันระเบิดยังไงวะเนี่ยนี่ เฮ้ยยิงได้นะครับ เฮ้ยแต่ทำไมมันเฉียงออกอ่ะ โอ้โหปืนกลหรือประทัดวะเนี่ย <laughs> นะครับประเด็นตอนนี้ก็คือเราจะพังพระอาทิตย์ยังไงนะครับเฮ้ยหรือว่าต้องใช้นี่วะจากเลเซอร์เฮ้ย แน่ๆเลยว่ะ แน่ๆเลยนะครับปล่อยนี้ได้ไหม ไม่ได้ปล่อยระเบิดไม่ได้นะครับ ยิงนี้ได้ไหมไม่ได้ไม่ถึงนะครับนะแล้วผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามันสามารถปรับอันนี้อาวุธได้นะครับนะความ เขาเรียกว่าอะไรความใหญ่เหรออันนี้ความใหญ่นะครับนะอันนี้ปรับความใหญ่นะครับแต่บางอันเนี่ยจะสามารถปรับ เขาเรียกว่าอะไร ปรับความแรงความกว้างการระเบิดนู่นนี่นั่นได้นะครับนะ เอาละเราจะเอาความแรงสูงสุดนะครับนี่คือระดับ5นะครับนะเปลี่ยนสีให้มันได้ด้วยโคตรเฟี้ยวนะครับเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับนะจะได้ดูเป็นเหมือนรังสีอะไรสักอย่างนะครับนะเอาละ1 2พร้อมยังทุกคน ตูมโอ้ยระเบิดโอ้ยระเบิดกระจายโนวานะครับนะโอ้โหเป็นไงวะสูงเข้าโอ้ยโลกโลกโลกโอ้ย โลกไหม้เป็นเถ้าถ่านนะครับคนตาย เรียบร้อยนะครับโอ้ยดูระเบิดดิตอนนี้ครับพระอาทิตย์โอ้โหตอนนี้ร้อนแล้วนะครับนะดาวเคราะห์ละตูมระเบิด เรียบร้อยนะครับนะ เรียบร้อยไม่ต้องใช้อาวุธนี้ยิงแล้วนะครับนะไม่ต้องใช้อาวุธนี้ยิงเลยนะครับอาวุธนี้คือเหมือนยิงระเบิดดาวนะครับแต่ไม่ต้องใช้อาวุธนั้นแล้วนะครับใช้แค่นี้อันเดียวคือรู้เรื่องจบเสร็จสับเลยนะฮะ โหเละ นะครับแล้วจากนี้เราจะทำไงต่อนะครับนะ แล้วต่อมานะครับเราจะลองให้ ดาวอังคารนะครับโดนพลัง พระอาทิตย์ระเบิดดูบ้างนะครับนะซึ่งโหดาวอังคารนะครับนะที่ตอนนี้เรากำลังทำโปรเจกต์ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ดาวอังคารนะครับนะจากอันนี้ของอีลอนมัสก์เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ากูหลงใช้นี้คลิกเอาชิบหายแล้ว นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่ใจเย็น อ่ะเราจะลองทดสอบ ยิงเล่นดูก่อนนะครับนะผมอยากรู้ว่าดาวอังคารเป็นยังไงนะครับไหนปรับขนาดดิปรับขนาดใหญ่ๆนะครับนะ นี่ เอ้า บั๊กนะครับแม่งมีบั๊กด้วยนะครับนะอ่ะยิงดาวอังคารยิงเข้าไป เอ้าไม่มันบั๊กว่ะอ๋อกูกดหยุดสัตว์โอ้โห โลก ไม่ได้โลกดิดาวอังคารบุบเลยนะครับเอาใหม่ตะกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับนะ อ๋อเราหยุดแล้วเราก็กดยิงได้นะครับนะมันจะเป็นแบบดูนะดูนะ ตุ้มโอ้ย ดาวอังคารแม่งไม่เห็นจะน่าอยู่เลยอีลอนมัสทำไมมันอยากไปอยู่จังวะนะครับนะโอ้โหยิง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 โอ้โหแป๊บเดียวทะลุนะครับนะเพราะว่าผมขยายปืนให้มันกว้างไง เอาละถึงเวลาที่เราต้องยิงพระอาทิตย์แล้วแหละนะครับนะโดยผมเดี๋ยวขอปรับให้มันเล็กๆดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับนะเอาแบบว่าโมเมนตัมเล็กๆของเลเซอร์โอ้โหยิงนิดเดียวก็ระเบิดว่ะโอ้โหเรียบร้อยนะครับหูย ระเบิดง่ายมาก ระเบิดง่ายมากอันนี้ระเบิดง่ายมากนะครับนะ โอ้โห อ๋อผมกดรี แม่งเอ้ย แล้วต่อมาเราลองเวนัสกันบ้างดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับหรือว่าดาวศุกร์ของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งก็บอกเลยว่า สีมันสวยดีแฮะนะครับไหนลองกดยิงดูดิปึ๊บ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 เฮ้ยมันดูเหมือนจะไม่มีกระจายไปดวงกว้างนะครับนะ เอาละมาดูกัน ปิ๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับมาดูผลกระทบกันนะครับนะ โอ้โหเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้ยกูช่วยอีกแรงกูช่วยอีกแรงโอ้ยตอนนี้เป็นดาวเคราะห์ที่โอ้โหแดงเดือดร้อนระอุนะครับฮอตสุดๆโอ้ดาวศุกร์จะเป็นยังไงตูมโอ้ยระเบิดเป็นโกโก้คัน ระเบิดแล้วนะฮะ โอ้โห นะครับ เละแล้วต่อมาก็คือดวงจันทร์ของเรานั่นเองนะครับซึ่งโอ้โหดวงจันทร์ก็นะครับมีสะเก็ดดูดิหลุมดาวของเอเรียนนะครับที่มาฝังหินไว้นะครับทุยไม่ใช่นะครับนะไหนกูขอต่อยทีนึงนี่กูหมั่นไส้เอาละมอด เควียงควายนี่แหละโอ้โหต่อยเข้าไปยังไงครับโอ้โห บุบลงไปเลยนะครับนะ เอา ชิบหายแล้วกูหลงไปกดนะครับนะกดลูกกลิ้งนี่มันก็มีผลเหมือนกันนะครับนะ โอ้โหเละนะครับแม่งรูโบเลยนะครับนะหมัด <laughs> เทพเจ้าดาวเหนือ เอาละถึงเวลาที่เราจะต้องมาระเบิดมันกันแล้วนะครับนะมาดูกัน ระเบิดดวงอาทิตย์ตุ๊มเป็นไงบ้างนะครับนะมาดูกันนะครับผลกระทบนะครับมันจะโอ้โหมาแล้วมาแล้วรัศมีนะครับนะรัศมีของดวงอาทิตย์ตอนนี้นะครับดวงจันทร์เริ่มโอ้โหเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วดูดิดูดินะครับเริ่มมีการแตกของโอ้โหตัว ดวงจันทร์แล้วนะครับนะดูดินะครับสโลว์ ค่อยๆลามนะครับนะแต่ที่จริงมันต้องค่อยๆแผดเผาตั้งแต่ตรงรัศมีของดวงอาทิตย์ไม่ใช่หรอไม่ใช่ทางโลกนะครับนะมันควรที่จะโดนฝั่งที่โดนพระอาทิตย์ก่อนนะครับนะ ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยนะครับนะฝั่งที่โดนหลอมละลายจะต้องโดนก่อนไม่ใช่หรออันนี้ครับเป็นไงตึมตึมตึมนะครับ เริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วไหนลองเอาไอ้นี่ดูดิไอ้นี่อาจจะโดนพลังดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับนะเป็นไปได้ผมจะลองเอาเป็นไอ้เทพจตุรเทพดูดิครับมันจะโดนพระอาทิตย์เผาป่ะนะครับอยากรู้จริงๆเลยโอ้โห ตายนะครับนี่คือการฆ่าไอ้ตัวม่วงนะครับนะ <laughs> ปักม่วงตายเลยนะครับตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ เอาเราต่อมาก็คือดาวเพอร์เซฟนีอันนี้กูไม่รู้ว่ะอ่านถูกหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่มันไม่มีในระบบสุริยะนะครับนะเฮ้ย ซึ่งหน้าตาแปลกมากนะครับโอ๊ย กูไม่ตั้งใจจะระเบิดอ่ะ กูทำอะไรเนี่ยกูทำอะไรลงไปเนี่ย อ๋อไอหมัดเคลื่องควายนะครับต่อยทีรู้เรื่องนะครับนะ ดูดิ โห เละเลยนะครับนะ แล้วโอ้โหสีเป็นสีม่วงนะครับซึ่งดาวเท่มากนะครับนะ ดูดิ นะครับ โห มันเหมือนอ๋อมีคนอยู่นะครับดาวเพอร์เซฟินีนะครับนะดูดิ เท่ากับมนุษย์โลกเลยนะครับนะเป็นแบบว่าอาณานิคมนะครับดูดิดูดิมีเส้นวงกลมด้วยนะครับนะ อ่ะกูจะเอาหนอนไปบุกแม่งอ่ะหนอน โอ้ยเสียงน่ากลัวสัตว์มาแล้วหนอนยักษ์ทุทาโทล่า แดกแม่งแดกแม่งแดกแม่งมึงรีบเลื้อยไปเถอะไอสัตว์รีบไปแล้วโอ้ยแดกแล้วแดกแล้วแดกแล้วโอ้แซ่บเลยแซ่บเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ประชากรตายแล้วครับเหลือ 2,000 ล้านนะครับนะ 2,000 ล้านกูจะระเบิดเข้าไปข้างในระเบิดเข้าไประเบิดเข้าไประเบิดเข้าไปนะครับ ระเบิดเข้าไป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 ตามด้วยนี่นะครับมันจะกลายเป็นซูเปอร์โนวา กูจะระเบิดดาวที่ ไม่ใช่โลกนะครับนะมันคือดาวมนุษย์ต่างดาว <laughs> ระเบิด โอ้โหดูระเบิดในนั้นนะครับนะโคตรเยอะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับดาวตายทันทีนะครับนะ เฮ้ย นะครับระบบสุริยะของดาว อะไรนะเซอร์เพนฟนีอะไรสักอย่างนะครับนะมีดาวอาทิตย์2อันเลยเหรอ นะครับโคตรเจ๋งผมจะกดยิงดูนะครับนะกดยิงได้ไหมไม่ได้ว่ะ นะครับยิงได้แต่อ๋อดวงอาทิตย์นะครับนะ ตูมไหนไอ้ดาวสีแดงๆข้างๆมันคืออะไรวะมันจะระเบิดด้วยไหมเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับดาว ที่มีประชากรอยู่ตายหมดแล้วนะครับหุยไอ้ดาวสีแดงตรงนั้นนะครับก็พังไปด้วยนะครับนะ ไอ้หนอนนี่ไม่ตายดวงอาทิตย์เฉยนะครับนะดูดิเลื้อยเฉยนี่เอาดินะครับปลดล็อกนะครับการระเบิดดาวเล่นนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยกูเป็นเทพเจ้าประเภทไหนวะเนี่ยนะครับพังดาวเล่นนะฮะอย่างกับทานอสแต่ทานอสแม่งดีดนิ้วปุ๊บดาวแม่งหายไปทั้งดวงนะครับนะแล้วต่อมานะครับจะเป็นดวงดาวที่มีชื่อว่าดวงดาวจักรกลนะครับนะแมชชีนนะครับนะ มาดูกันนะครับว่าดวงดาวนี้ทำอะไรได้นะครับ ดับ เฮ้ยมันเป็นเกาะ เฮ้ยดวงดาวนี้เป็นเกาะ พระเจ้าช่วย เฮ้ย โอ้โหโคตรเท่ นะครับจี้เข้าไปดูดิทะลุไหมคุณว่าทะลุไหม จี้นานๆเริ่มเหลืองแล้วนะครับนะ บ่งบอกถึงว่าจะทะลุหรือเปล่านะครับ บ่งบอกถึงว่าจะทะลุหรือเปล่านะครับไหนซูมไปใกล้ๆนะครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับนะโอ้ยเป็น barrier เลยนะครับเราไม่ต้องสร้าง barrier เองเหมือนในนั้นแล้วนะครับนะโอ้โหโคตรเจ๋งตอนนี้เริ่มส้มแล้วเริ่มส้มแสดงว่าถ้าแดงนี่ผมว่าทะลุชัวร์นะครับนะเป็นไปได้นะเป็นไปได้ตอนนี้นะครับนะเริ่มจะแดงแล้วเริ่มจะแดงแล้วกอบอกเริ่มไม่ไหวแล้วครับโลกใบนี้นะครับนะโลกใบนี้บอกโอ้โหดวงดาวใบนี้บอกไม่ไหวแล้วนี่โอ้โหเกาะแตกเกาะแตกนะครับโอ้โหแต่ทะลุยากเหลือเกินนะครับนะดูดิทะลุยากเหลือเกินนะครับมีประชากรแค่800คนพระเจ้าช่วยนะครับมนุษย์ต่างดาวอยู่นี่เหรอจัดให้กูจะเป็นมนุษย์ต่างดาวให้มึงเองมึงตายแน่จี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไปโอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งทะลุง่ายอุ้ย ข้างในมีอะไรนะครับท่านผู้ชม ข้างในมีอะไรวะ นะครับโอ้โหจี้ยิ่งใหญ่ยิ่งแรงนะครับนะ โอ้โหเสร็จผมอุ้ย มันสร้างโล่เร็วมากนะครับสงสัยแกนพลังงานมันอยู่ข้างในมันนะครับนะไอ้ดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับดูดิ นะฮะ เอาละมาดูกันดีกว่านะครับนะตามคอนเทนต์เราคือเราเล่นดวงพระอาทิตย์เนาะไม่แน่นะครับอาจจะกันได้ก็ได้ครับเพราะว่ามนุษย์ต่างดาวที่มีจำนวน816 12คนเนี่ย อาจจะมีวิวัฒนาการที่สามารถ barrier กันดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับดูเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วนะครับหุ้ยกันไม่ได้ แต่ barrier ยังอยู่นะครับนะแต่ ตัวในโลก เละแล้วนะครับโอ้โหดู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 โอ้ยสีไม่เหมือนใครด้วยนะครับ สีไม่เหมือนใครด้วยนะฮะสีไม่เหมือนใครเลยนะครับตัวนี้ดูดิแต่โล่ยังเสือกกันอยู่นะครับคุณงงไหมคุณงงไหมกูก็งงนะครับเสือกยังกันอยู่นะครับนะ <laughs> กูงงเลยนะครับนะ ตุ่มตุ่ม ตุ่มนะครับบาเรียหายไปกับไอ้โรคนั้นด้วยนะครับแต่ก็คือโรคโดน ความร้อนนะครับนะก็คือไอ้บาเรียมันไม่กันความร้อนจาก พระอาทิตย์นะครับแต่กันจากสิ่งแปลกปลอมจากนอกโลกเช่นอุกกาบาตหรือว่าหินอวกาศอะไรอย่างนี้หรือว่า เลเซอร์นะครับแต่ไม่กันความร้อนนะครับเพราะว่าโรคตะเกียโรคไอ้ machine ด้านในของมนุษย์ต่างดาวนะครับมันโดนความร้อนพระอาทิตย์แผดเผานะครับมาเลยโลกเลยพังนะครับนะแต่ barrier ไม่ได้กันความร้อนของดวงอาทิตย์นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมกลับมาเล่นมันอีกทีนะเป็นแบบ EP เดียวของมันเลยเอาครับต่อมามาถึงดวงดาว Terraform นะครับนะที่โอ้โห เป็นเหมือนดาวโลกอีกดาวหนึ่งนะครับที่ ดูคล้ายโลกสุดๆนะครับนะแต่ก็ไม่ใช่โลกเรานะครับเพราะว่านี่คือดวงดาวของมนุษย์ต่างดาวนะครับนะซึ่งก็มีนะครับดวงอาทิตย์เหมือนกับเราเลยแล้วก็ดูดิมีไฟนู่นนี่นั่นนะครับฉายตอนกลางคืนดูเป็นการบ่งบอกได้แบบว่า มีมนุษย์อยู่ในนี้เหมือนเป็นมนุษย์อะแต่ไม่ใช่มนุษย์อะคุณงงไหมนะครับเหมือนมีสิ่งมีชีวิตที่มีไฟ LED ดูดินะครับมีเหมือนมีเมืองอะนะฮะ เหมือนโลกเราเลยนะครับเอาละนะเราจะมาระเบิดมันกันนะครับนะเดี๋ยวลองมนุษย์ต่างดาวยิงไปดูดิเป็นไงนะครับนะอาจจะมีคนสอยสวนกลับมาก็ได้ใครจะรู้นะครับอ่ะยิงเข้าไป นะครับดูซิเป็นไงจิ้ว จิ้วจิ้ว จิ้วโอ้โหนะครับไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ เอาละนะ ระเบิดกันดีกว่านะครับมาหมดภารกิจแล้วยิงเข้าไป ประชากรนะครับจากตอนแรก 3,000 ล้านนะครับนะตุ้มอุ้ยหายไปแล้วนะครับนะโดนเผาผมบอกเลยว่าระยะรัศมีตอนที่พระอาทิตย์โดนเผาตั้งแต่ระเบิดอ่ะผมบอกเลยว่าแรงกระจายความร้อนก็ฆ่าคนได้ก่อนที่ไอแรงรัศมีจะเข้ามาใน โลกในดวงดาวอีกนะครับนะผมบอกเลยนะครับนะนี่ ระเบิดนะครับนะเพราะว่าถ้าคุณเคยดูหนังเรื่องวันสิ้นโลกที่โลกก่อนจะแตกที่นิโคลัสเคจแสดงนะครับนะที่ดวงอาทิตย์จะแผดเผาโลกนะครับนะคุณได้เห็นไหมว่าแค่รังสีกระจายออกมานิดๆของดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็แผดเผาโลกให้โลกไหม้ได้แล้วนะครับนะประชากรก็ตายไปแล้วนะครับนะในโลกนะครับ ขนาดยังไม่ได้แบบ ถึงแบบระเบิดมาเต็มๆอ่ะนะครับนะแค่แบบสะเก็ดนิดเดียวจุดนิดเดียวนะครับโลกแม่งก็ไหม้แล้วนะครับนะ นะฮะ แล้วต่อมาก็คือดวงดาวบอริสนะครับนะมันคือดวงดาวอะไรกันวะเนี่ยนะครับนะไม่มีในระบบสุริยะนะครับนะจะเป็นเหมือน การตั้งชื่อของไอ้คนสร้างนี่แหละคนสร้างมันอยากตั้งชื่อว่าดาวโบริสนะครับนะซึ่งดวงดาวนี้นะครับดูสึกจะมีแต่อากาศนะครับไม่มีน้ำหรือเปล่าไม่มั่นใจนี่อาจจะเป็นน้ำก็ได้ใครจะรู้นะฮะ เอาละนะมาระเบิดกันดูนะครับนะดูซิมันจะมีความแตกต่างอะไรนอกจากโลกเหมือนเรานะครับนะ ตู ไม่มีประชากรอยู่นะครับนะ แค่นี้นะครับนะดูดิแค่รัศมีตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับโลกก็ไหม้แล้ว นะครับดูดิอุ้ยเฮ้ยแต่ตะกี้ผมจิ้มไปแป๊บเดียวแม่งก็ระเบิดแล้วนะครับนะ เฮ้ย โลกมันอันนี้ง่ายมากเลย โลกของอันนี้นะครับโคตรง่ายเลยอะตูม ระเบิด แล้วต่อมาก็คือดวงดาวเฮดิสนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าโอ้โหคนตั้งชื่อนะตั้งชื่อตามเทพนะครับนะเทพกรีกนะครับนะเทพกรีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับจะเป็นซูสเฮดิสแล้วก็โพไซดอนใช่ไหม3ตัวหลักๆนะครับนะของเทพกรีกซึ่งไอ้โลกนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีชั้นบรรยากาศที่เป็นสีฟ้านะถ้าสังเกตดีๆดูดินะครับเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีก้อนหินเฮ้ยยิงก้อนหินได้ด้วยนะครับโคตรเจ๋งจิ้ว เฮ้ย หินไปชนโลก นะครับหินอุ้ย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 เราสามารถเอาพวกนี้ออกได้ไหม ไหนยิงออกเลยโอ้กระจายออกได้นะครับนะ เจ๋งว่ะนะครับแล้วก็หุยดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นสีฟ้า พระเจ้าช่วย กล้วยจระแมเฮ้ยแต่โลกนี้แม่งแตกง่ายมากเฮ้ยอ่อนแอจังเลยว่าโลกเฮดิสนะครับนะ โอ้แป๊บเดียว เละ แป๊บเดียวนะครับยิงแค่ นัดเดียว ยิงแค่นัดเดียวนะครับนะรามเกือบโอ้โห เหลือประมาณแค่โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยประมาณตีไปประมาณสัก20ไป 30% น่ะของโลกนะครับที่ยังใช้งานได้อยู่นอกนั้นคือเละหมดนะครับแสดงว่าโลกนี้แม่งอ่อนแอมากนะครับนะไหนลองยิงจากพระอาทิตย์ดูนะครับจะเป็นยังไงนะฮะเอาละ ยิง จิ้วเอายิงไม่ได้เอาโลกนี้ยิงไม่ได้นะครับนะเอาทำไมยิงไม่ได้ เอาสังงั้นนะครับนะอ่ะไหนกูลอง ปืนโนวาดูนะครับนะปืนโนวานี่แรงมากนะครับนะยิงเข้าไป missile ตู้ผมบอกเลยว่าโลกแตกแน่นอนนะครับนะถ้าเป็นโลกอื่นเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นดาวนี้ผมคิดว่ามันอ่อนแอมาก ผมคิดว่าระเบิดแน่ๆเลยตูม ดูดิ นะครับกระจายเป็นวงกว้างได้ง่ายมากก็คือโลกนี้แม่งโคตรอ่อนแอนะฮะระเบิดได้ไหมเนี่ยมีสิทธิ์จะระเบิดไหม ไม่วะไม่ระเบิดวะโลกที่ใช้ได้ประมาณ 30% น่ะเหลืออยู่แค่ 30% ต่อยไป โอ้โหเสียงดังฟังชัดนะครับนะ โลกแม่งบุ๋มหยุมไปเลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็ลองใช้สว่านเจาะดูนะครับนะ ใช้บรรยากาศนี้แม่งห่วยแตกจริงๆแล้วต่อมาเราก็ใช้สว่านเจาะดูนะครับนะจะเป็นยังไงตึบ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 ทะลุเจาะเข้าไปเลยพวก กดรีเวลานะครับนะตื่นมาแล้วพวกเราคือนักวิทยาศาสตร์เราจะเจาะโลกไปเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปโอ้โหนะครับไปแล้วชอนชัยไปแล้วโอ้โหทะลุออกไปแล้วนะครับนะโอ้ โลกแหว่งนะครับ เฮดิสแหว่งแล้วนะครับนะ นะฮะ เละเลย แล้วปิดท้ายนะครับนะโดยการที่ผมจะเอาระเบิดยัดใส่เข้าไปนะครับนะล้านล้านชิ้นเลยนะครับนะใส่เข้าไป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  โอ้โหระเบิดโอ้มันรวมกันมันเป็นเหมือนแม่เหล็กเลยนะครับนะ ตุบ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 พอเราใส่เข้าไปนะครับโอ้โหระเบิดอย่างเยอะนะครับนะไหนลองยิงเข้าไปดูดิมันยิงพระอาทิตย์ไม่ได้ว่ะโคตรแปลกนะครับนะมันเหมือนไม่ใช่พระอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับนะ อ่ะเกิดอะไรขึ้นนะฮะอ่ะ เอาละมา อ่ะเอาละผมจะอัดอาวุธเข้าไปแล้วนะนี่คือ missile โนวาวูดยิงเข้าไปแล้วนะครับนะยิงเข้าไปแล้วยิงเข้าไปแล้วจะโดนตัวข้างในแล้วจะโดนตัวข้างในแล้วจะโดนตัว ตูมเป็นไงนะครับนะโลกเกิดอะไรขึ้นนะครับนะความชิบหายโอ้ย โลกสลายแป๊บเดียวโลกแตกโลกแตกผมสงสัยอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็คือถ้า UFO มันชนหินจะเป็นไงล่ะนะครับมาดูกันนะครับนะ ตูมอุ้ย UFO โดนหินชน <laughs> โง่ชิบหายนะครับ เอาแล้วเว้ยยิงจิ้วตูมนะครับแต่ถ้ามันชนหินนี่มัน จะอันนี้เลยนะครับนะตลกอะนะครับ โห นี่ดูดิมันชนหินน่ะนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับในการเล่นเกม solar smash นะครับนะ ซึ่งก็เป็นเกมที่สนุกมากเกมหนึ่งนะครับนะที่โอ้โหผมบอกเลยผมชอบมากนะครับเกมนี้แล้วก็ได้ผล ตอบรับเสียงจากคนดูได้ดีมากเลยนะครับจากเกมนี้นะฮะ แล้วถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นอะไรแบบไหนในเกม solar smash หรือว่าเกมพังดาวไอคอยเนี่ยนะครับก็บอกที่ผมใต้ล่างคอมเมนต์ได้นะครับนะส่วน Easter egg อื่นๆก็รอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเอาละบ๊ายบายสำหรับวันนี้พอนี้แหละ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ